สวัสดีครับพบกับ FC Mobile อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนักเตะนะครับที่แบบว่าในการไต่แรงสูงๆนะที่แบบว่าคนเริ่มใช้กันนะครับ หรือว่าเป็นตัวที่แบบใช้ดีนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับว่าเอ้ยใช้ตัวนี้นะแบบมันจะสามารถที่จะไต่แรงได้สูงขึ้นนะประมาณนี้แล้วกันครับอาจจะมีใครบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
โดยในตำแหน่งแรกนะครับก็คงจะเป็น จี เค นะครับอ่ะจากที่เคยลองมานะครับ ก็ มีกูตัวนะครับที่น่าใช้นะครับ ตอนนี้ราคาต้องบอกเลยว่าสามารถที่จะซื้อขายได้ในทุกตัวแล้วนะครับนะแม้กระทั่งกุลิตนะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็ถือว่าเป็น เลยจุดที่เป็นแบบ แดง เก้าเก้าเก้า เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็มีการซื้อขายได้นะครับ มีกูตัวชไมเคิลนะครับนะถ้าถ้าแบบว่าไม่ตีบวกนะครับ ก็จะมีกูตัวชไมเคิลแอดแอดวินฟานเดอร์ซาร์นี้ใช้อยู่ครับ มีลูก เอ ไอ ดี นะครับนะ ตัวไหนที่เป็นตัว meta นะครับตัวนั้นก็ยังดีอยู่นะครับนะแม้กระทั่งคาซิยะนี่ก็รู้สึกว่าเซฟอยู่นะ เอาจริงคาซิยะที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรเนี่ยครับ ก็ไปเจอมานะ เซฟดีนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะเซฟ แต่ก็เซฟนะครับเออ อาจจะด้วยความที่เป็นไอคอนแหละนะครับ ก็เลยดูเซฟเซฟนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้โบโน่ก็โอเคนะครับอ่าเช็คก็โอเคนะครับ ประมาณนี้ อ่า ดอนนารูมาโคเบล เมยองนะครับนอยเออร์ อ่านิกโป๊ปอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยครับ วิคาริโอก็ได้นะครับอ่าเชสนีก็ได้นะครับ ประมาณนี้มาติเนสก็ได้ฮะอ่ะ ประมาณนี้ทีนี้นะครับก็จะไปในส่วนของเอ่อ จี เค สายแบบว่าตีบวกแล้วกันนะ จี เค สายตีบวกนะครับ เราก็จัดให้เหมือนกันนะครับ มีประมาณประมาณสามคนข้างบนนี้นะครับ มีเอาเมื่อกี้ลืมไปนะลืมลืมไปดูตูบินนะครับอ่ะลืมไปเลย ตูบินอยู่ไหนเนี่ย ตูบินนี่คนใช้เยอะเหมือนกันนะครับ ต้องบอกเลยนะ นี่คือแบบหัวจะปวดเลยนะครับ เวลาที่เจอตูบินนะครับโอ้โหแบบบินดีมากนะครับ ก็ในส่วนของเม็ดก็ไปดู ตามนี้เอาแล้วกันนะครับนะมีขายทุกเม็ดนะฮะนะ ตามงบของเรานะครับ ก็เม็ดสูงเท่าไหร่ก็จะสามารถตีบวก ตีบวกได้สูงเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถที่จะแบบเทรนได้มากเท่านั้นนะครับนะก็ไปดูราคาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าตูบินเนี่ยแบบค่อนข้างที่จะ ดีมากๆเลยนะฮะ ทีนี้ในส่วนของที่เขาแบบว่าเอามาตีบวกกันเนาะก็จะมีนอปเพิร์ดนะครับมิลอนโควิดซาวิดนะครับอ่าฟอสเตอร์ก็เห็นบ้างนะ แต่ไม่ค่อยเห็นนะเอาเป็นว่าเห็นตัวนี้ครับ แล้วก็ เอ่ออันอันเดอร์อันเดอร์สตอร์นี่ไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ แปดสิบลงมาแปดสิบเอ็ดลงมา อันเดอร์สตอร์ อยู่ไหนวะเนี่ย อันเดอร์สตอร์แปดสิบสองอันนี้ตูบินแนะนำไปแล้วเนาะ อันเดอร์สตอร์อยู่ไหนวะเนี่ย อ่าตัวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นนะเอาจริงๆไม่ค่อยเห็นแต่ว่าเซฟนะครับ เซฟเซฟเซฟตัวเนี้ยแต่ไม่ค่อยเห็นนะใน rank สูงๆเนี่ยเขาเขาไปใช้ตัวอื่นกันนะครับนะ แต่ว่าถามว่าเซฟไหมหมายถึงว่าถามว่าน่าใช้ไหมน่าใช้นะตัวที่พี่แนะนำไปเมื่อกี้ครับ มาเดชาวีอะไรเนี่ยครับ อันเดอร์สตอนี่ครับอันเดอร์สตอนี่ครับตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับเนี่ย สูงดีนะครับคุณสมบัติก็มีความเป็นผู้นำนะครับ ได้ความสูงนะครับตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ มีใครอาโลอาริโอล่านี่ก็เจอนะครับเจอบ่อยๆนะครับก็มีเขาเรียกว่ามี reflex ที่ดีนะครับพวกนี้มี reflex ที่ดีนะครับ อ่าน่าจะประมาณนี้นะครับหมดแล้วน่าจะหมดแล้วนะครับในส่วนพวกนี้ที่ราคาถูกๆนะครับก็เอาไปตีบวกนะครับเป็นเม็ด เม็ดแดงเม็ดส้มอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าราคาถูกแล้วเราก็ต้องตีบวกให้มันแบบที่สุดนะครับนะ ในส่วนของตำแหน่ง จี เค ก็น่าจะประมาณนี้ครับในส่วนของ อาร์ บี แอล บี กันบ้างนะเดี๋ยว อาร์ บี ก่อนแล้วกัน อาร์ บี ก่อน โอ้ อาร์ บี อาร์ บี ที่แบบ ใช้เด็บตีบวกแล้วกันเนาะ อาร์ บี ที่ตีบวกก็มีกุสโตนะครับที่เห็นนะที่เห็นกุสโตนะครับ มีใครอีกไหม มีกุสโตมี น่าจะมีแค่กุสโต เดี๋ยวนะขอดู อาร์ บี นิดนึงนะ อาร์ บี ส่วนใหญ่นะครับที่เห็นนะก็จะเป็นสนิติข้ามภาคไม่ก็ฟิล์มปงข้ามภาคนะครับนะซึ่งอันนั้นมันซื้อขายไม่ได้นะครับที่ซื้อขายได้นี่ก็ ฮาคิมี่นี่ มันยังราคาแบบ อ่าราคาดีแล้วนะครับประมาณเจ็ดล้านนะครับโอ้โห โอ วี อาร์ แปดสิบสี่ เจ็ดล้านนะครับคนไม่ค่อยใช้นะไม่อ่าส่วนหนึ่งคือแบบมันราคาแพงไปนะครับนะแล้วก็ได้แค่ ได้แค่ดีอ่าเทนแค่ห้าเองนะครับนะมันก็แบบเขาเรียกว่ามันไม่ค่อยคุ้มราคานะครับมันถ้าราคาถูกกว่านี้น่าสนใจกว่านี้นะครับอืม เนาะถ้าเป็นแบบสักล้านกว่าๆเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอามาตีบวกเม็ด เม็ดเขียวเม็ดฟ้าอะไรก็ว่ากันไปทีแต่นี้นี่คือแบบเจ็ดล้านเลยนะครับอืมค่อนข้างแพงนะครับ เนาะก็ ส่วนใหญ่เขาจะเอามาตีบวกกันนะก็ <coughs> ที่เจอก็มีมีพอชนะครับน่าใช้นะครับ ก็ตัวที่ speed ดีนะครับ แล้วก็นี่กุสโตนะครับกุสโตก็เห็นบ่อยนะครับ อ่า มีไม่เยอะนะ อาร์ บี เอาจริงๆส่วนใหญ่ก็แบบใช้พวกซานิติฟิมปงซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยมีพวกนี้เออเนลสันเซมิโดนี่เจออยู่เจอเจออยู่ครับเดี๋ยวไปดู stat กัน อ่า speed ค่อนข้างดีเนลสันเซมิโด ราคาก็ไม่แพงนะนะครับถ้าถ้าซื้อเป็นเม็ดเม็ดส้มเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณล้านต้นๆเองครับนะแต่ speed ดีแน่นอนนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ หมดแล้ว เจ็ด อาร์ บี ไม่ค่อยมีนะครับ มาดูในส่วนของ แอล บี กันบ้างครับอ่ะในส่วนของ แอล บี ก็มีหลากหลายเลยนะครับ มีตั้งแต่แต่คาร์ลอสเริ่มแรงสูงๆเริ่มไม่เจอแล้วนะ คาร์ลอสนี่ไม่ค่อยเจอนะครับ ไม่ค่อยเจอ มีที่เจอนะ มีจอร์ดี้อัลบ้านะครับ จอร์ดี้อัลบ้าเตโอไม่ค่อยเจอนะ เตโอไม่ค่อยเจอ แต่ถามว่าแนะนำอ่าตัวนี้ไหมก็ได้อยู่ครับ ราคาก็พอคุยกันได้นะ เตโอร่างนี้ครับเอ่อส่วนใหญ่ก็จะเจอพวกแอสตูปิยานอ่าร่างร่างแบบข้ามภาคนะครับ มีเมนดี้นะครับเนี่ยน่าสนใจนะครับ เมนดี้ตีบวกเนี่ย เป็นอะไรที่แบบโหดร้ายมากๆเลยครับ speed เขาดีอยู่แล้วนะครับเนี่ย speed ดีอยู่แล้วนะเนี่ยเก้าสิบกว่าๆยิ่งอ่าถ้าเม็ดส้มนะ ลองมาดูราคาเม็ดส้มครับ ถูกมากนะครับ เนี่ยแปดสิบเจ็ดนะครับ ได้เม็ดส้มด้วยนะครับเจ็ดล้านนะครับ ซึ่งแบบใช้ดีจริงๆนะเมนดี้เนี่ย แนะนำถ้าถ้าจะซื้อก็เม็ดส้มได้เลยครับอานูโนเมนเดสร่างนี้ก็ speed ดีนะเนี่ยครับเก้าสิบ แปดสิบแปดครับ ราคาก็ไม่แพงนะ เม็ดส้มก็ประมาณสัก สามสี่ ล้านมั้งนี่ใช่ไหมอืม ประมาณนี้ครับ <coughs> สามสี่ ล้านนะครับเอ่อมีใครอีกไหมที่น่าสนใจ ดูๆแล้วก็น่าจะประมาณนี้ครับ แอล บี แอล บี ประมาณนี้นะ ถ้าตีบวกนะครับ ไม่ค่อยเจอแล้ว ทีนี้ไม่ค่อยเจอละพวกนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ในส่วน แอล บี ในส่วนของ ซี บี กันบ้างครับ ซี บี เนี่ย มีมันดินี่เนี่ยเจอบ่อยๆนะครับมันดินี่ฟันไนไม่ค่อยเจอเอโร่ไม่ค่อยเจอนะครับ แต่แต่ว่าถามว่าน่าใช้ไหมก็น่าใช้อยู่นะครับ ในส่วนพวกนี้นะครับอ่าคอมพานีไม่ค่อยเจอนะ แต่เจอก็ยากอยู่นะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบมีเกมรับที่ดีนะครับ นี่โรลงบองพวกนี้เจอบ่อยนะครับลูซิโอก็นานๆเจอทีนะครับ แต่ว่าน่าน่าใช้นะครับ ในส่วนเนี้ย น่าใช้ดีนะครับอ่าเฟอร์ดินานด์ไม่ค่อยเจอนะครับ เฟอร์ดินานด์ไม่ค่อยเจอ มีที่เจอเนี่ยมีคิมมินแจนะครับ ที่เจอบ่อยๆนะ คิมมินแจนะครับ เบรเมอร์ อ่า ตัวนี้ก็เจอบ้างนะครับ อ่า สองตัวเนี้ยเจอบ้างนะครับ อ่า ตัวอื่นๆ ตัวอื่นๆ แทบจะไม่ค่อยเจอ อีบาเยสเจอช่วงหนึ่งช่วงประมาณ ช่วงแรงประมาณ เจ็ดแสนเนี่ยเจออยู่นะครับ แต่พอ เก้าแสนเนี่ยไม่ค่อยเจอเลยนะ อ่า ชากิเนียก็จะมีชากิเนียข้ามภาคที่เจอนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็คงน่าจะเป็นพวกตีบวกนะ ตีบวกนี่ก็คงจะเป็นพวก เอาฟานเดอร์เฟนนะครับเนี่ยเจอบ่อยฟานเดอร์เฟนนี่เจอบ่อยมากนะครับโดยเฉพาะแบบพวกเม็ดต่างๆขึ้นไปนะครับฟานเดอร์เฟนเนี่ยมันราคาถูกนะครับ หนึ่งก็คือมี speed ที่ดีนะครับสองก็คือแบบเม็ดเนี่ยมีราคาไม่แพงนะครับเนี่ยเม็ดแดงก็ห้าประมาณหกล้านเองนะครับเม็ดแดงเนี่ย โอ วี อาร์ ตั้งแปดสิบแปดนะครับเนี่ย เนี่ยมีความน่าใช้อยู่นะครับฟานเดอร์เฟนเนี่ยเจอบ่อยๆนะครับเจอบ่อยๆแล้วแบบ speed ดีจริงๆนะครับ ก็แนะนำ มาโรปานอสนี่ก็เจอบ้างนะเจอบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็เอามาตีเป็นเม็ดเม็ดแดงเม็ดส้มอะไรพวกนี้นะครับที่เจอนะครับก็ค่อนข้างโหดชาร์ลอตเตอร์เบกนี่ไม่เจอแต่ว่าอยากแนะนำนะครับถ้าจะซื้อก็ซื้อเม็ดส้มไปเลยนะครับ เนี่ยของแท้แน่นอนนะครับ ชาร์ลอตเตอร์เบกของดีนะ น่าจะประมาณนี้ครับแล้วก็น่าจะเป็นพวก ที่แบบ เป็นนักเตะพวกประมาณแปดสิบลงมานะครับแปดสิบเอ็ดลงมาแล้วกันนะ แปดสิบเอ็ดลงมาก็เดี๋ยวขอดูหน้าตานิดนึงนะ มีตัวไหนที่เราเราเจอบ้าง เหมือนจะไม่ค่อยมีแล้วนะ ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีแล้ว เออไม่มีแล้วนะ <laughs> ไม่มีแล้วนะครับ เออมันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะที่เจออยู่นะครับก็จะเป็นชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ ซี บี อ่านี่ครับเซนจูดเซนจูดนะครับมีช่วงหนึ่งเจอแต่ไม่ได้เจอบ่อยจริงๆนะครับไม่ค่อยเจอบ่อยนะครับเจอไม่ค่อยบ่อยลากัวก็ไม่ไม่ค่อยเจอนะครับแต่มีบ้างนะแต่ว่าไม่ค่อยเจอนะครับแต่ถามว่าสองคนนี้ดีไหมก็ดีอยู่นะครับ ดีอยู่ครับ ก็ไปสังเกตอีกทีนึงนะครับแต่ว่าพี่ว่าฟอนเดอร์เฟนเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าใช้นะครับ ในส่วนนี้ มาตำแหน่งอื่นนะครับ ตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม แล้วกันนะ <coughs> โอ้ ซี ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นี่ก็มีหลายตัวที่แบบน่าใช้นะครับ อ่ะ ที่เจอนะครับที่เจอนี่ก็มี มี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  เดอะไซยี่อ่าโตนาลี่เนี่ยเจอบ่อยนะครับโตนาลี่เจอบ่อยมากใน rank ประมาณ แปดเก้า แสนเนี่ยเจอบ่อยมากนะครับโตนาลี่นะครับเดอะไซยี่ก็เจอบ้างนะครับแต่ว่าหลังๆนี่ก็ เขาเรียกว่า หลังๆเริ่มจะน่าคนน่าจะใช้เยอะขึ้นนะครับข้อดีของเดอะไซยี่สามารถที่เอาไปอ่าสมมุติว่า ตีเม็ดเม็ดแดงเนี่ยครับเม็ดแดงราคาประมาณสักสิบล้านใช่ไหม สิบสองล้านใช่ไหมอ่า สิบเอ็ด สิบสองล้านเนี่ยครับก็สามารถที่จะเอาไปเล่น ซี บี ได้นะครับลบสองนะครับหายไปแค่ โอ วี อาร์ หายไปสองนะครับสามารถเล่นตำแหน่ง ซี บี ได้นะครับก็ stat ดีมากนะครับ คามาวิงก้าไม่เจอนะครับมีเปอร์ตีนะครับในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะครับเปอร์ตีนี่เจอเจอบ่อยๆอยู่ครับ ตูเล่นี่ไม่ค่อยเจอเลยนะแรงสูงๆเนี่ยไม่ค่อยเจอไม่รู้ปนเพราะอะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเปอร์ตีเนี่ยนะครับ เปอร์ตี เดอร์ไซยี่นะครับประมาณนี้ ตัวอื่นไม่ค่อยเจอซาคาเรียนี่ไม่ค่อยเจอเลยนะเอาจริง ตัวที่คนเขาแบบใช้ ใน manager ใช่ไหมไม่ค่อยเจอ น่าจะประมาณนี้หมดแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม หมดแล้ว ซี ดี เอ็ม อ๋อมีมีอาวาเลสมีอาวาเลสนะครับเจอบ้างเจอบ้างอาวาเลส อาวาเลสนี่เจอบ้างนะครับเนี่ยพี่ว่าถ้าอาวาเลสเม็ดส้มเอ้ยเม็ดแดงนะครับน่าใช้นะครับเนี่ย อาวาเลสเม็ดแดงเนี่ยได้ โอ วี อาร์ ตั้งเก้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ราคาอยู่ที่ประมาณสักสิบล้านนะครับใช้แต่แรงได้ได้ดีนะครับ อัมราบัตนี่ก็ เพิ่งซื้อมาลองใช้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ดูก่อนว่าถ้าถ้าดีก็จะแนะนำครับถ้าไม่ดีก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงครับ <coughs> ในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ไม่ค่อยมีตัวนะครับมา อาร์ เอ็ม กันบ้างสิ อาร์ เอ็ม ที่เจอบ่อยๆก็มี เจอบ่อยๆก็ อาร์ เอ็ม อาร์ เอ็ม เจอบ่อยๆ มีนิโควิลเลียมนะครับ เจอบ่อยๆ ตัวตัวข้างบนข้างบนเนี่ยไม่ค่อยเจอจริงๆนะครับเนี่ย เนี่ยมาเลสเดียบี้เดียบี้ยังพอเจอบ้างนะแต่อาจจะเป็นร่างอื่นนะครับอินากิวิลเลียมไม่ค่อยเจอจริงๆอ่ามีมีมีที่เจอบ่อยๆนะนิโควิลเลียมเนี่ยแหละครับที่เจอบ่อยๆ โดกูอาจจะส่วนหนึ่งนะคนที่เขาไปเล่น อาร์ ดับเบิลยู กันนะครับในตำแหน่งที่เป็น อาร์ เอ็ม อะไรพวกนี้คนไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นมั้งไม่รู้เหมือนกันนะ อ่าก็จะมีโดกูเจอบ้างนะครับ น่าจะประมาณนี้ ไม่ค่อยเจอตัวอื่นนะแต่ถ้าถ้าแนะนำก็มีมีมีโดกูแล้วก็มีนิโควิลเลียมนี่แหละในตำแหน่งนี้นะ เอามาตีบวกกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับในส่วนนี้ ในตำแหน่ง แอล เอ็ม กันบ้างครับ แอล เอ็ม แอล เอ็ม ที่เจอนะ มี Nedved Nedved เจอ เจอบ่อยๆนะครับ มี Nedved ชิโนล่าก็เจอ ปีแลสนี่จำไม่ได้ว่าปีแลสร่างไหนแต่ว่าเจอปีแลสอยู่ก็จะมีประมาณนี้ครับมีปีแลสนะครับ ชิโนล่าเน็ตเวดนะครับที่เขาใช้ใช้กันนะ แอล เอ็ม เนี่ยนะครับ <coughs> เคียซ่าอ่ะร่างนี้แบมบ้าเออเนี่ย อ่าโอเค น่าจะประมาณนี้ครับในส่วนนี้ ในส่วนตัวนักเตะที่แบบ เอออย่างอื่นไม่ค่อยเจอนะครับ แอล เอ็ม มีแค่นี้จริงๆ เจอไม่บ่อยนะครับก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันนะ ในส่วนของ ซี เอ็ม นะครับก็ คงต้องบอกว่ากุลิตเนี่ยเริ่มเจอเยอะขึ้นนะครับด้วยความที่ตอนนี้กุลิตไม่ได้แบบเก้าเก้าเก้าแล้วนะครับตอนนี้สามารถซื้อขายได้นะครับก็กุลิตนี่แหละครับ กุลิตบัลลักนะครับที่เจอบ่อยๆเดยอง ไม่ค่อยเจอนะเอาจริงไม่ค่อยเจอแต่ว่าถามว่าแนะนำให้ใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ ตัวดีตัวดีวิเอล่านะครับ เจอบ่อยๆเซดอฟ ไม่ค่อยเจอนะครับ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้อยู่ครับ เซดอฟก็โอเค มากิชิโอเนี่ยเจอนะครับ อ่าที่ไม่เจอเลยนะเบคเบคแคมโมดิกนะครับ แทบจะไม่เจอเลยนะ ทั้งทั้งที่ก็เป็นตัวที่โมดิกเนี่ยเป็นตัวที่ดีนะ แต่ไม่ค่อยเจอจริงๆ ใน rank สูงๆนะ อ่าเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมนี่ก็เจออยู่ แต่ก็เจอไม่บ่อยนะครับ อ่ามีโฟฟาน่าที่เจอที่เจอนะ อาจจะไม่ใช่ร่างนี้ก็ได้ อาจจะเป็นร่างข้างล่างแล้วก็มาตีบวกนะครับ แต่โฟฟาน่าเจอบ่อยๆนะครับ อ่าโคชูนี่ โคชูนี่เจอบ่อยนะครับ มีใครอีกไหม เดอพอลเดอพอลนี่ก็เจอบ่อยนะครับกาเวนช์แบก กาแกฟเฟนแบกนะครับ ก็เจอบ่อยๆนะครับ ก็น่าใช้นะ เอามาตีบวกแบบราคาถูกๆได้เลยนะครับเนี่ย หกล้านสิบล้านก็ได้นะ เม็ดแดงเม็ดส้มอะไรก็ว่ากันไปนะครับ พี่ว่าเป็นตัวที่ ดีอยู่นะครับนะ คือแบบเดี๋ยวดูไส้ในกันก็ได้ครับเกฟเฟนแบกนะครับ เนี่ยด้วย โอ วี อาร์ แปดสิบสี่ ใช่ไหมเนี่ยเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเอ็ดนะ speed ก็ไม่ได้แย่นะครับ เกมรับก็โอเคนะ ยิ่งถ้าตีบวกนะครับ โอ้โหโหดร้ายเลย มีเหนือช้างยิงไซก้อยครับ เท้าโอเค สี่ห้า แล้วก็ skill move สี่ดาวนะครับ ก็มีความน่าใช้มากๆครับเนี่ย ถ้าตัวตีบวกเนี่ยพี่แนะนำว่าตัวนี้เลย เม็ดแดงเม็ดส้มก็แบบจัดได้เลยนะ ตัวดีตัวดี เอ่อตัวอื่นๆมีไหม อืม ไม่ค่อยเจอแล้วนะ ออสการ์นี่ที่แบบแนะนำไม่เกินล้านนี่ก็ไม่ค่อยเจอนะครับ ไม่ค่อยเจอ น่าจะ โฟฟาน่าที่พี่เจออาจจะเป็นพวกพวกเนี้ยที่เป็นเม็ดส้มนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ โคชูอะไรพวกเนี้ย เออเนมิชานี่ตัวนี้ตัวนี้เจอบ่อยนะครับ ตัวนี้เจอบ่อยจริงๆ นี่เม็ดส้มอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปครับเนี่ย ราคาไม่แพงนะครับ การที่เราได้เม็ดส้มนี่คือแบบมันได้ skill ที่เยอะมากนะครับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้สามอัน อันนี้อีกอันนึงนะ อันไหนก็ได้นะครับ ที่แบบว่าตามข้างตามฝั่งเนี้ยนะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะเจอบ่อยนะครับเนมิชาเนี่ยเจอบ่อยนะครับ น่าจะหมดแล้ว น่าจะหมดแล้ว ซี เอ็ม เอ่อมีซันเชสตัวหนึ่งนะที่เจอบ่อยๆนะซันเชส เรนาโตะซันเชสนะมีเจอช่วงหนึ่งช่วงประมาณสัก rank ประมาณสักเจ็ดแปดแสนอะเจอนะครับ แต่ว่าพอสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยเริ่มเริ่มจะไม่เจอ เอ๊ะ เรากดซื้อขายใครไปหรือเปล่าวะ อ๋อ ตัวนี้ขายไปแล้ว ตกใจหมดเลย <laughs> นึกว่าแบบซื้อขายใครไป มีไหม เหมือนจะอยู่ไหนวะเนี่ย เออซานเชสซานเชสครับ เรนาโตะซานเชส เจ็ดสิบเก้าหรือเจ็ดสิบแปดนะจำไม่ได้เหมือนกัน อ๋อหาไม่เจอเลย เขาเปลี่ยนหน้าด้วยแหละ อาจจะหาไม่เจอนะฮะเจ็ดสิบแปดแล้ว หาไม่เจอจริงๆอ่านี่ไงเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเม็ดส้มก็ได้นะครับเนี่ยมีคนตั้งรับอยู่นะครับ นี่ น่าสนใจนะ อืม โอเค ก็ประมาณนี้ครับซานเชสอ่ะในส่วนตำแหน่งต่อมานะครับ ก็เป็น ซี เอ เอ็ม นะครับ ซี เอ เอ็ม โอ้ ซี เอ เอ็ม ก็มี มีทั้งตีบวกแล้วก็ไม่ตีบวกอ่า ซี เอ็ม ที่เห็นตอนนี้ก็เริ่มใช้ซีดานตัวตัว แปดสิบสอง นะครับ ตัว แปดสิบสอง เนี่ยเริ่มจะมีคนใช้เยอะขึ้นนะครับ ก็ไม่ซีเรียสเรื่อง โอ วี อาร์ นะ เพราะว่าใน Head to Head เนี่ยสามารถใช้ได้มีบ๊อบบี้ชาลตันเนี่ยก็เจอนะครับ เจอบ๊อบบี้ชาลตันโซคราเตสนะครับ อาจจะไม่ใช่ร่างนี้หรอก อาจจะเป็นอีกร่างหนึ่งข้างล่างนะครับ ที่เจอนะครับ เบิร์กแคมก็มีเจอบ้างนะ มีเจอบ้างนะครับ กาก้านี่แทบไม่เจอจริงๆ คนเหมือนคนไม่ค่อยใช้เลยนะครับนะ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้อยู่ครับ บูโน่พี่ว่าเท้าสามห้าก็ ถ้าก็ไม่ได้แย่มากนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ เอ่อโซบอสไลน์นะครับ ก็เจอบ้างนะครับ คนที่ใช้แบบพวกฟูลลิเวอร์พูลหรือว่ามี นักเตะลิเวอร์พูลเยอะๆเนี่ยโซบอสไลน์ก็เจอบ่อยๆนะครับบราฮิมนะครับ มันดียังไงวะ เจออยู่นะ อ๋อ คล่องตัว มีความคล่องตัวดีนะครับ บราฮิม แต่ก็ไม่เจอบ่อยนะครับ บราฮิมนะครับ ฮาแวร์ดนี่แทบจะไม่ค่อยเจอเลยนะ เดซี่เนี่ยไม่เจอนะครับ แต่ว่าก็สามารถเล่นได้นะ ตัวที่พี่จิ้มจิ้มไปนะครับ เฟเคียก็เล่นได้นะครับ เนี่ย พวกนี้เล่นได้ โซบอสไลน์เอาร่างนี้ก็ได้นะ เอามาตีเป็นเม็ดส้มนะก็ได้ครับ เนี่ย แปดสิบเจ็ด ได้อยู่ครับ มีใครอีกไหม อืม เหมือนจะประมาณนี้ครับ ไซมอน ไม่ได้เจอนานมากเลยนะ ไซมอนเนี่ย พอแรงสูงเนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับ ไซมอน ส่วนใหญ่เขาจะไปใช้พวกแบบ นักเตะแบบ โอ วี อาร์ สูงๆไปเลยครับ พวกซีดานไม่ก็แบบตัวบ๊อบบี้ชาลตันอะไรพวกนี้เจอบ่อยๆนะครับ อืม หลังๆแรงแรงสูงก็แบบ เขาเรียกว่ามีงบประมาณในการเติม <laughs> อ่ะ มาดูในส่วนของ ซี เอฟ กันบ้างครับ ซี เอฟ นี่ก็ที่เจอนะ เอาจริงๆคันโตน่าที่แทบไม่เจอเลยนะครับ ก็จะมีที่เจอมียูเซบิโอนะครับ จำไม่ได้หรอกว่าร่างไหนนะ แต่ว่ามีมีเจอนะครับ เมสซี่ไม่เจอเลยนะครับ โยฮันคราฟนี่ก็ ไม่ค่อยเจอนะครับ แต่ว่าถามว่าดีไหมดีนะ ไอ้พวกที่จิ้มจิ้มเนี่ยยูเซนะครับ โยฮันคราฟเนี่ยดีนะครับริวันโดไม่เจอเลยนะ เอาจริงๆภาคนี้ โอ้เงียบกริบเลยนะครับ โดน <laughs> โดนกระแสคนอื่นกบไว้นะครับ คันโตน่าเนี่ยไม่ค่อยมีคนใช้นะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ แต่พี่ใช้นะครับ แล้วก็ใช้ดีด้วยนะ แล้วก็ พี่ว่าน่าใช้ น่าใช้ คันโตน่าใครสายเปิดโหม่งนะครับ เล่น C สี่ สาม สาม ฟอร์ ไนน์ เนี่ย พี่ว่าคันโตน่าเนี่ยตอบโจทย์นะครับ น่าใช้ มีโจต้า เออ โจต้าในคนใช้เยอะอยู่นะ ราอูนะครับ ราอูก็โอเคนะครับ น่าจะหมดแล้วนะ ดูท่าละหมดแล้วนะครับ ใน ใน ซี เอฟ เนี่ย คนไม่ค่อยนิยม ในแผนนี้เท่าไหร่นะครับ มาที่ อาร์ ดับเบิลยู กันบ้างครับ อาร์ ดับเบิลยู เนาะก็จะมีเคียซ่าเนี่ยเจอบ่อยๆเลยนะครับ บ่อยมากนะครับ ด้วยความที่ราคาไม่แพงด้วยนะครับ แจกฟรีด้วยนะครับ ก็เจอบ่อยๆนะครับ เดมเบเล่ครับ เดมเบเล่มีกี่ร่างวะเนี่ย เดมเบเล่ อ่ะ เดมเบเล่ก็เจอบ้างนะครับ เจอบ้าง โอเวล่านี่ลูกรักของพี่เลยนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ <laughs> ไม่ค่อยเจอนะ ทั้งๆที่แบบราคาเริ่มเขาเรียกว่าซื้อขายได้แล้วนะครับ มีลาฟินยาเจอนะครับ นี่นี่ตัวนี้ก็เจอ เจอบ่อยๆนะครับ ตัวนี้ ส่วนใหญ่เขาจะเอามาตีบวกกันนะครับ สายตีบวกแรงสูงๆเนี่ยก็ใช้ใช้อยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าร่างเมื่อกี้หรือร่างนี้นะ ราคาต่างกันไหมเอ้ยต่างกันเยอะอยู่นะ น่าจะเป็นร่างนี้มั้ง อ่ะ นี่แอนเดอร์สันนี่เจอนะครับ เหมือนจะหมดแล้วนะ เหมือนจะหมดแล้ว คูดูสนี่ก็ไม่ค่อยเจอนะครับ มีช่วงแรกๆอ่ะเจอนะครับ แต่หลังๆไม่ไม่ไม่ค่อยเจอแล้ว เอ็มเบโมช่วงแรกๆเจอ แต่หลังๆไม่ค่อยเจอแล้วนะครับ น่าจะประมาณนี้ อาร์ ดับเบิลยู เอ๊ะทำไมไม่มีโมซาร่าวะ โมซาร่าคนไม่ค่อยใช้เลยนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ไม่ค่อยเจอนะครับ จริงๆ เอาไม่ค่อยเจอ อาจจะด้วยเท้าสามห้ามั้ง คนก็เลยไม่ค่อยใช้นะครับ เนี่ยพวกข้างบนข้างบนเนี่ย ไม่ค่อยมีคนใช้นะ มีแจซินโย กาลินชาอะไร ไม่ค่อยเคยไม่ค่อยเจอเลยนะครับนะ แต่ถามว่าใช้ดีไหมพี่ว่าพวกนี้ใช้ได้ใช้ดีนะครับ เนี่ยกาลินชา แจซินโย เบสอะไรพวกเนี้ยใช้ได้นะ แต่ว่าเนี่ยที่นิยมนิยมนะครับ พี่ว่าเนี่ยเคียซ่าเนี่ยเม็ดฟ้าเหอะจริงๆ โอ้เม็ดฟ้าก็ราคาแพงเนาะเออ <laughs> อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับในส่วน อาร์ ดับเบิลยู ในส่วน แอล ดับเบิลยู นะครับก็ที่เจอนะมีเนมาก็เจอนะครับ แต่ไม่ค่อยเจอในแรงสูงๆเริ่มไม่ค่อยเจอนะครับ มีที่จะเจอบ่อยๆเนี่ยก็จะมีวินิซิอุสนะครับ ตัวนี้แหละนะครับ เจอบ่อยนะครับเอ่อเนมาไม่ใช่ละอ่าอองลีเจอบ้างนะครับ เจอบ้างนะครับ เจอทีไรก็หัวปวดหัวเลยนะครับ เพราะว่าแบบ speed ดีมากนะครับ ทั้งๆที่แบบไม่ได้ train อะไรนะ ดีเอ่อ train แค่ห้านะครับ เนี่ยก็แบบโหดร้ายนะครับ มีใครไหมที่เจออ่าซอนซอนซอนไม่แน่ใจว่าร่างนี้หรือร่างนี้นะ เอาเป็นว่าเจออยู่เจอบ่อยๆนะครับซอนร่างเนี่ยสองร่างเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่รู้ ไม่รู้เจอร่างไหน แต่ว่าเอาเป็นว่าเจอซอนบ่อยๆนะครับเลอานี่ไม่ค่อยมีคน ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่นะครับ นานๆจะเจอทีอ่าเอนซูฟาตี้นี่เจอบ่อยนะครับเอนซูฟาตี้อาจจะเป็นเม็ดส้มอาจจะราคาไม่แพงมั้ง เม็ดส้มเม็ดแดงอะไรพวกเนี้ยราคาไม่แพงนะครับ พี่ว่ามีความน่าใช้นะเอนซูฟาตี้นะครับเนี่ยเท้าสี่ห้านะครับเนี่ยเออน่าใช้อยู่นะเนี่ยมีเลี้ยงเร็วยิงไซก้อยบาดเจ็บง่ายครับพี่ว่าเอนซูฟาตี้เนี่ยคนใช้บ่อยๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือแบบพอเป็นเม็ดแดงเนี่ยมันแบบราคาถูกถูกนะครับเนี่ยสี่ล้านกว่าๆเอง อามาตินารีเนี่ยคนใช้บ่อยนะครับ มาตินารีเนี่ยเม็ด เม็ดแดงก็สามล้านหกเอง เม็ดส้มก็หกล้านกว่าเองครับเนี่ยมีความน่าใช้นะ เท้าสามห้านะครับ แต่ว่าถ้าหักมาปั่นด้วยเท้าขวาเนี่ยโอเคนะครับเนี่ยมาตินารีนะครับ คุณสมบัติก็ประมาณนี้ครับ ในเรื่องของการยิงเนี่ยมีสองอย่างนะครับ แล้วก็เหนือชั้นด้วยนะครับ ก็เจอบ่อยๆนะครับมาตินารี น่าจะหมดแล้วสเตอร์ลิงนี่แทบไม่เจอแล้วนะครับ ช่วงแรกๆเจอนะ ช่วงหลังๆไม่เจอแล้วนะ <laughs> ไม่รู้เพราะอะไร น่าจะหมดแล้วมั้ง น่าจะหมดแล้วนะครับ ในส่วนนี้กิริตก็ไม่ค่อยเจอแล้วนะแจ็คกิริตตัวข้ามภาคไม่ค่อยเจอแล้วนะครับ ทีนี้มาดูกองหน้ากันบ้างครับ กองหน้าที่เจอนะอ่ะ โรนัลโดครับ เจอแน่นอนนะครับ เจอบ่อยๆด้วยนะครับโรนัลโดนะครับ แล้วก็ อืมปูสกัสก็เจอบ้างนะ เจอบ้างนะครับอืม เจอบ้าง ก็มีความน่าใช้นะอ่าประมาณนี้แล้วกัน อ๋อ ด็อกบาร์เจอบ้างนะครับ เจอบ้างนะ เจอบ้าง เจอไม่บ่อย อ่าโฟลเลอร์ก็โอเคนะ เจอเจอบ้าง เจอบ้างครับ เจอไม่บ่อย แต่ว่าก็ ปวดหัวเหมือนกันนะ เจอโฟลเลอร์ทีไรแบบแข็งเบียดยากนะครับไพเวิร์ดนี่ไม่ค่อยเจอนะครับ แต่ว่าพี่ว่าเป็นตัวที่น่าใช้เหมือนกันนะดินาตาเล่นี่เจอบ่อยๆนะครับดินาตาเล่นี่เจอบ่อยมากนะครับ คุณสมบัติดินาตาเล่พี่ว่าดีมากเลยนะ ใครที่เล่นหน้าคู่นะ เอาเอาตัวนี้ไปใช้ได้ได้เลยนะครับ เจอยิงบ่อยๆเลยนะครับดินาตาเล่เนี่ยที่หน้ากรอบเขตโทษแล้วก็ยิงเนี่ยเจอบ่อยๆนะครับเนี่ยเนี่ย speed ความคล่องตัวเขาดีนะครับ คุณสมบัติในเรื่องของการยิงเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ เขารวมมาที่สามอย่างเลยนะครับ ยิงปั่นโค้ง ยิงได้ทุกทั้งหมดครับ ยิงที่กายยิงไซก้อยนะครับ คือแบบศูนย์รวมในเรื่องของการยิงนะเนี่ยดินาตาเล่นะครับ เล่นเพื่อทีมเหนือชั้นนะครับ เนี่ยตอเลสเจอบ่อยมากนะครับ อ่าโมนี่เจอบ้างไม่ค่อยเจอบ่อยนะครับอ่ามีฟอร์รันเจอเจอบ้างนะครับ ที่เจอบ่อยๆนะก็จะมี อีซักนี่แหละนะครับ เจอบ่อยสุดแล้วนะครับอีซักเม็ดไม่ว่าจะในส่วนส่วนใหญ่จะเจอ อ่าการ์ดเขียวนี่นะครับอีซักการ์ดเขียวนี่แหละเม็ดม่วงขึ้นไปนะถ้าจำไม่ผิดนะ เออเม็ดม่วงเนี่ยมันราคามันประมาณสักสิบล้านต้นๆเนี่ยมันราคามันคุยกันได้ไงอืม อีซักเม็ดม่วงเนี่ยพี่ว่าเจอบ่อยนะครับ แล้ว เล่นดีด้วยซูเคอร์นานๆเจอทีนะครับนะ ซูเคอร์ก็ส่วนใหญ่ก็เล่นหน้าคู่นะครับซูเคอร์ น่าจะประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้โรนัลโดแทบจะไม่ค่อยเจอนะเอาจริงๆโรนัลโดไม่ค่อยเจอโอเพนด้าก็เจอบ้างนะครับ ตัวนี้ speed ดีนะครับ ยิ่งถ้าแบบตีเม็ดสูงๆเนี่ยโหดร้ายนะครับ วาฮิอ่านี่ตัวนี้เจอบ่อยนะครับวาฮิเนี่ย เม็ดส้มนี่ก็แบบ เม็ดส้มเม็ดแดงนี่ก็ประมาณเนี้ยไม่เกินสิบล้านนะครับเม็ดส้มเนี่ย โอ้แต่คิวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เม็ดแดงก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ อ่ะเบนยีแดงเจอบ่อยๆนะครับเบนยีแดงนี่เจอบ่อยๆเลยนะครับ น่าจะประมาณนี้มั้ง น่าจะประมาณนี้หมดแล้วมั้ง ที่เหลือก็เป็นพวกตัวข้ามภาคนะครับแต่ว่าไม่ค่อยเจอนะพอแรงสูงๆเนี่ยมิวโกโก้ราอูเนี่ย ไม่ค่อยเจอแล้วนะมิวโกโก้ข้ามภาคราอูข้ามภาคเนี่ยไม่ค่อยเจอแล้วนะครับเจอตัวใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ อืมน่าจะประมาณนี้แปดสิบสองอ่ะเดี๋ยวลองดู อ่าแปดสิบสองลงมาดิเผื่อมีตัวไหนที่เราเราไม่ได้เก็บตกให้ อืม อ่ามีอีซักเนาะอีซัก อีซักร่างนี้แทบไม่เจอแล้วนะครับเจอร่างเขียวนะครับอีซักร่างนี้เจอประมาณช่วงไม่เกินห้าแสนแรงไม่เกินห้าแสนครับ ตอนนั้นนะตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ไม่ค่อยเจอแล้วนะไปเจออ่าร่างเขียวมากกว่านะครับอีซักร่างเขียวเนี่ย ดูจะโหดร้ายกว่านะครับ เหมือนจะหมดแล้วครับฮอยลุน ไม่ค่อยเจอนะครับแต่ว่าเดี๋ยวแขกรับเชิญของเราจะใช้ฮอยลุนเม็ดส้มนะครับเทนสามสิบนี่แหละครับนะ <laughs> เดี๋ยวไปลองดูอีกทีหนึ่ง อ่า หมดแล้วน่าจะหมดแล้วนะครับที่เหลือไม่น่าจะมีอะไรนะตัวอื่นไม่น่าจะตีบวกแล้วเอามาใช้งานนะส่วนใหญ่เขาจะใช้ตัวท็อปๆกันมากกว่านะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้ โอ วี อาร์ สูงๆกันนะครับถึงไม่สูงก็แบบ โอ วี อาร์ อยู่ที่ประมาณสักแปดสิบกว่าๆนะครับแล้วก็ตีบวกมันจะได้ประมาณแปดสิบปลายๆอะไรประมาณนี้ครับนะก็มีความน่าใช้แล้วก็ได้ โอ วี อาร์ ทีมด้วยนะครับนะประมาณนี้แล้วกันครับนะเดี๋ยวไปตามกันอีกทีหนึ่งนะพี่ว่าเป็น ตัวที่ เจอในแรงสูงๆเนี่ยบ่อยๆนะตัวไหนที่แบบเจอในแรงสูงๆบ่อยๆเนี่ยนั่นหมายความว่า คนเขานิยมใช้กันนะแล้วก็น่าจะใช้ง่ายอะไรประมาณนี้ครับนะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ